เออนั่นแหละเย็นตาโฟของเธอเอาไหมบะหมี่ของป๊าไง บะหมี่ป๊ายังมีอยู่นี่เห็นไหมของหนูเย็นตาโฟไง โอเคครับเพื่อนๆเอาไปอุ่นมาแล้วนี่เย็นตาโฟ มาดูน่ากินไหมเส้นดูนี่ขึ้น เดี๋ยวเรามารีวิวกันน้องนโมน้องนโมจะกินหรือเปล่าเนี่ย เอาป่ะลูกเอาไหม อืม ขออนุญาตแกะใส่ถ้วยเลยฮะ โอ้โอ้โอ้ดูเด็กนี่ดิ เอาอะไรหนูจะกินอะไรไม่เล่นดิ เออเออตบมือตบมือ <laughs> แกะใส่จาน โอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้วะเนี่ยขายเอาอะไรวะเนี่ยเยอะจริง <laughs> เอ โอ้โหถ้าเราถ้าลูกเราไม่กินแล้วทำไงวะเนี่ยเทแล้วมันก็อืดเลยดิเราทำไงดีวะเราชิมแบบไม่ไม่ใส่น้ำก่อนไหม ฮะ กลัวมันอืดเลยเพื่อนเอาไงดีวะ ลูกจะกินเปล่าไม่รู้สภาพเมื่อกี้ก็ไม่กิน โอ้เครื่องอย่างเยอะเลยว่ะแล้วดูเส้นเนี่ย โอ้โหบลักกักกัก <laughs> เอาไงดีอ่ะ แบ่งนะแบ่งใส่น้ำให้เขาดีกว่าวะเออ ของลูกไม่ใช่ของเราไงถ้าของเราเราเท มันก็จะอืดนะ ป้ายืมรีวิวหน่อยก็ได้เฮ้ยลองกินแบบถ้ามันไม่ใส่น้ำมันก็ไม่คือไม่ใช่เย็นตาโฟเพราะน้ำมันคือโฟนะ โอเคสวัสดีครับเรา ถ้าแบบนี้มันก็ถ้ามันไม่ใส่โฟมันก็คือไม่ใช่โฟก็แบบนี้มันก็คือเส้นเล็กแห้งอะนะปกติแต่เส้นเยอะมาก อ่ะชิมมีรสชาติป่าวะ อืม ก็เส้นเล็กอ่ะ โหโคตรเยอะเลยอ่ะ ถ้าเราใส่น้ำไปมันกินไม่หมดจะอืดเลยเดี๋ยวเราแบ่งให้ลูกดีกว่าลองเอาเส้นเล็กไปป้อนเขาก่อนดีกว่าเขากินหรือเปล่าลองดูลองดู นี่ไง เส้นเล็กมีเขาบอกว่าลูกเขาชอบกินเส้นเล็กอ่ะ อ่ะเส้นเล็กไงก๋วยเตี๋ยวไง อ่ะเส้นเล็ก <laughs> กินโคตรยากเลยเอ้ยโอ้เอาเฮ้ยเส้นเล็กไง โอ้ปกมือเอาโอ้ไม่เอาว่ะ อีหยังวะ <laughs> กินเองแต่เมื่อกี้แค่กินไปเป็นเส้นเล็กอ่ะเสิร์ฟดีมากเลยนะ มันไม่มีที่อุ่นแล้วเมื่อกี้เอาไปใส่ในหม้อข้าวมาแล้วก็กดให้มันเดือดแล้วเหมือนเรานึ่งอ่ะเออ เอาไงดีอ่ะเราเทเรากินไม่หมดแน่เลยอ่ะบะหมี่เราก็ยังไม่หมด คือจริงๆบะหมี่กินหมดได้นะแต่ว่าเราต้องเหลือท้องมารีวิวเย็นตาโฟไงโอเค รีวิวจน บะหมี่ติดนม <laughs> หน้าอกหน้าอกไม่ใช่นม เอาวะใส่มันไปหมดเลยนี่แหละนะเทแกะใส่ไปเลยโฟถ้ามันไม่ใช่น้ำโฟมันก็ไม่ใช่โฟดิวะ เออ โหกินน้ำเต้าหู้ยี้หอมๆแต่ว่าสังเกตนะอะไรว่าเย็นตาโฟเขา ไม่มีผักบุ้งไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฟนสั่งให้ลูกมันก็เลยไม่มีผักหรือเปล่า โหแต่กลิ่นน้ำเต้าหู้ยี้หอมมากอ่ะ เทนะ โอ้ยร้อนร้อนโอ้โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้โหออกเป็นสีชมพูจริงๆก๋วยเตี๋ยวต้องกินที่ร้านไงมันจะร้อนๆนะพอเรากลับมาบ้านมันก็จะแบบอีกรสชาติหนึ่งอะเอาเข้านี้ก่อนแล้วกัน น้ำมาให้มาโคตรเยอะเลยว่ะ เห็นป่ะเพื่อนมันไม่มีไม่มีแล้วนะผักบุ้งอะนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติว่าน้ำเย็นตาโฟรสชาติเป็นไงแบบไม่ปรุงไง โอเค หน้าตาก็น่ารับประทานดีนะเมื่อกี้ถามแฟนแล้วแฟนบอกว่าสั่งปกติแสดงว่าเขาอาจจะเพิ่งแบบมีเมนูเย็นตาโฟเข้ามาก็เลยไม่ยังไม่มีผักบุ้งนะ ดูเยอะนะแต่ว่าไม่มีเกี๊ยวเห็นไหมเพราะว่าเราไม่ได้สั่งบะหมี่เกี๊ยวโอเคปกติร้านต้าหมิงเขาจะขายบะหมี่เกี๊ยวไงตอนแรกเป็นเกี๊ยวปลาแต่อัพเวอร์ชันใหม่เป็นเกี๊ยวหมูแล้วเออปกติไม่มีหมูนะเนี่ยแต่ที่เย็นตาโฟมีหมูด้วยเว้ย เอาละไปสลับของหน้าไปชิมกัน โอเค <laughs> สวัสดีครับมารยาทดีมากเฮ้ย ลูกเฮ้ยเอาไปให้ลูกอีกทีป่ะเดี๋ยวชิมน้ำก่อนแล้วกัน เขาเลือกค่อนข้างกินอะไรยากนะเดี๋ยวนี้ อืม เฮ้ยน้ำดีว่ะ เฮ้ยดีดี อ่าเฮ้ยรู้สึกถึงความเย็นตาโฟไม่หวาน นี่เส้นสีชมพูแล้ว อ่ะ อืม ต้องปรุง <laughs> ลูกชิ้น ปลาลูกชิ้นปลาร้านนี้แท้อยู่แล้ว ถ้าเป็นปลาแท้ต้องอะไรวะ ต้องว่ายน้ำได้แล้วก็ต้องว่ายทวนน้ำด้วย <laughs> หยอก หยอกเล่น เฮ้ยลองป้อนลูกอีกทีดิมันของลูกนะเนี่ยยืนรีวิวอ่ะ ถึงบอกไม่อยากใส่น้ำเพราะเราใส่ปุ๊บมันก็จะบานไงเอาไหมลูกมาเร็วป้าป้าป้อนเร็วเร็วเร็วเอาเปล่า เขาทำท่าแบบสนใจแต่เขาไม่กินเอาไหม ป้าป้อนให้ไหมเอาอะไรดี เอาเปล่าหนูหิวป้ารู้เอาอะไรชี้ดิชี้ ชี้โอ้โอ้โอ้เอาอะไรป้าป้อนนะป้าขออนุญาตป้อนนะครับ หมูไหมลูกหมูหมูอ่ะหมู หมูลูกอ่ะหมู โอ้กินอะไรยากอย่างวะหมูก็ไม่เอาหมูลองกินดูก่อนดิ แอบแอบโอ้โอ้ไม่กินอ่ะ เส้นไหมเส้นเมื่อกี้ก็ไม่เอาลูกชิ้นก็ไม่เอาโอ้ ไปกินก็กินป๋าปรุงละโอ้ เรื่องเยอะ แต่เขาไม่กินเขาปรุงน้ำเพิ่มไปอีกปั๊บโอ้ใส่น้ำเพิ่มแล้วก็ใส่ น้ำส้ม พริกป่นอยู่ไหนวะหมดแล้วเหรอ มีแป๊บนึง นี่น้ำส้มใส่ไปเลยหมดถุงเลยปั๊บ แล้วก็พริกป่น เฮ้ยถ้าเราไม่ปรุงมันก็ มันก็เป็นรสชาติเหมือนน้ำมีเต้าหู้ยี้อ่ะแต่เขาไม่มีผักบุ้งนะเขาน่าจะเพิ่งแบบเปิดเมนูใหม่มานะ น้ำปลาหน่อยนึง หน่อยนึง โอเค คนเคล้าให้เข้ากันครับเพื่อนคลุกเคล้าให้เข้ากันเอ้ยช้อนออกก่อนดิเฮ้ย โอเคครับ คลุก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 ไปสลับกล้องหน้าจริงต้องกินเผ็ดกว่านี้นะแต่ก็เบาๆหน่อยก็ได้ เอ๊ะ เรามีแบบพริกแบบนี้ติดห้องไว้อะเฮ้ย ไหนมึงบอกว่าเบาๆไงเฮ้ยอยากกินแบบเผ็ดๆหน่อยนึง ปั๊บสักนิดนึงนะ ปั๊บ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 พอแล้วโอ้โห โอ้โหแสบมันจะกินอร่อยปากลำบากทางอื่นเลยดิ <laughs> มาปัดปาดเลยมึงเผ็ดไหมล่ะเนี่ย ไหนมึงบอกว่ามึงไม่กินเผ็ดไง <laughs> เบาๆใครบอกว่าเบา ก็สวัสดีแล้วมารยาทดีเกิน <laughs> มาชิม ชิมชิม โอ้โห รสชาติฟิ้งขึ้นมาเลยว่ะ ในเมื่อหนูไม่กิน มันก็เป็นของป้าแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของป้าที่ป้าจะ ป้าจะรีวิวแล้วป้าก็จะกินเข้าไป อ๋อมันก็เปรี้ยวหน่อยนะเย็นตาโฟนะ เล็กโฟ เราเคยรีวิวร้านเจยาไปนะเย็นตาโฟในซอยจรัญสามสิบห้า อันนี้กลายเป็นแบบ ต้าหมิงเย็นตาโฟแล้วเหรอปกติจะเป็นต้าหมิงบะหมี่เกี๊ยวเออ แต่เส้นเขาดีเส้นเขาดีเขาใช้วัตถุดิบดีคือก๋วยเตี๋ยวกินร้อนๆแล้วก็วัตถุดิบต้องดีลูกชิ้นต้องแท้เส้นก็ต้องแบบดีอ่ะ บางทีมันเส้นมันแป้งเยอะไปหน่อยบางร้านมันอยู่ที่ส่วนประกอบนะก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอเคครับมา โหฉุนฉุนฉุน โหพริกขึ้นนี้เลยฉุนขออนุญาต อืม อืม ร้อยแรงนี้ ร้อย ถึงมากเพื่อน อืม เขาปรุงแล้วเขาดีอ่ะ อืม เราชิมตั้งแต่ตอนที่เป็นเส้นเล็ก อันนั้นคือจืดๆ เพราะเราบอกเขาด้วยว่าเราไม่ใส่ เราอันนี้ติดปาก ไม่ใส่ชูรสปกติก็อ่านแล้วมีรสชาติไง ก็ พอใส่น้ำไปก็เริ่มมีรสชาติได้แต่พอปรุงปุ๊บคือแบบโอ้ my god ก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ที่การปรุงกันนะ ถือว่าโอเคนะ เมนูใหม่ของเขา หรืออาจจะบอกว่าทำวันนี้เลยป่ะเนี่ยที่เราสั่งเราไม่ได้สั่งร้านเขานานละ ต้าหมิง เย็นตาโฟวะหรอ อร่อยว่ะแต่ลูกชิ้นกุ้งแบบดีแบบทุกลูกชิ้นครับทุกอย่างดีหมดเลยวัตถุดิบดี ลองได้ฮะจรัญสามสิบห้าเราไม่ได้อวยนะคืออันไหนไม่อร่อยก็บอกว่า ไม่ถูกปากอ่ะแต่ที่ว่าดีฮะ ผ่านไปผ่านมานะฝั่งธน ต้าหมิงบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวอร่อยมากแล้วก็นี่เมนูใหม่ของเขาก็คือเย็นตาโฟถือว่า ดี กินเย็นตาโฟแล้วก็ อย่าเย็นชากับใครนะเพราะวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับคนจะรักกันทุกวันไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์ใช่ แล้วเขาก็ ยังมีของหวานแถมให้โอ้โห ฟรีส่งฟรีอีก โอ้ เอาอะไรนะร้านนี้ เฮ้ยนี่กูจะอิ่มแล้วเนี่ยเคยบอกว่าคุณรีวิวหรือว่าเขามากินก๋วยเตี๋ยวให้ดูอะ ไม่ใช่อะไร เมื่อกี้นี่ก็กินบะหมี่ไปเนี่ยดูเกือบหมด ไม่รู้กี่ก้อนเยอะเนี่ย เออเดี๋ยวเก็บไว้ถ้าไม่หมดก็เก็บไว้กินเราไม่ทิ้งของอยู่แล้ว ป้า สบายสบาย สไตล์เรา ถึงบอกไงว่ามันเทน้ำใส่แล้วมันถึงชอบสั่งแบบแห้งมามากกว่า มันไม่หมดมันก็ยังกินได้ไงเนาะ ไปแล้วครับฝากติดตามด้วยนะฮะรีวิวไปเรื่อย ลูกไม่กินว่ะเครียดมาก อยู่กล้วย อือหือ โคตรเดือด ปลาเต้นนะ ของเขาดีหมดเลย ไปฮะ บาย